สวัสดีค่ะ NattyReview วันนี้นะคะ ตี้มีของเล่นมาฝากสำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงค่ะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เอง <laughs> Mi Box ค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ติดตั้งง่ายมาก ๆ เลยค่ะ หากรถของคุณผู้ชมเนี่ยเป็นรถแบบ โอ อี เอ็ม ที่ไม่สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้ แต่ว่ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้นะคะ ติดเจ้าตัวนี้ไปก็สามารถดูรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก Netflix YouTube หรือว่าจะฟังเพลงจาก Spotify ได้ด้วยค่ะ ใช้ยังไงมาดูกัน การเชื่อมต่อง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ต่อสายไฟเข้ากล่องก็ใช้งานได้แล้วค่ะ การใช้งานก็ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงเลือก Easy Setup with your Android phone นะคะ แล้วก็เลือก Account ที่ต้องการใช้ ข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกโคลนเข้ามาใช้งานกับตัว Mi Box ตัวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างเช่นนะคะ หากที่ใช้งาน Netflix เนี่ย เคยล็อกอินไว้กับตัว Account นั้น เปิดตัว Mi Box ตัวนี้เข้ามา แล้วก็เลือกใช้งาน Netflix ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องกด Password หรือว่าแบบใส่ข้อมูลอีกรอบในการเข้าใช้งานนะคะ จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่ง่ายมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้ในรถยนต์นะคะ ก็คือเขาสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่มีรีโมทนะคะ แล้วก็เลือกปุ่มที่สองนะคะ กดปุ๊บแล้วเราก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลยค่ะ อย่างเช่น Open YouTube นี่เขาก็เปิด YouTube ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สามารถเลือกที่จะดูรายการต่างๆ ได้ง่าย ๆ เลยนะคะ Blackpink ตอนนี้นะคะ ตัวหน้าจอก็ใช้งานจาก YouTube อยู่ค่ะ หากต้องการใช้งาน Netflix นะคะ ก็สั่งงานเขาง่ายๆเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนไมค์เลย ก็แค่กดปุ่มที่สองนะคะ หลังจากนั้นก็สั่งเขาค่ะ Open Netflix โอเค นี่เราก็สามารถใช้งาน Netflix ได้อย่างง่ายๆแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง option ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่รถหรือว่าหน้าจอเดิมเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนได้ ตัวเครื่องมาพร้อมช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถ add on เจ้า Mi Box ตัวนี้ทำให้คุณสามารถดูรายการไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Netflix ได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้นิดนึงนะคะ มีอะไรดีๆเดี๋ยวตี้มาฝากใหม่ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ